อ่ะก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ได้เล่นเป็น Aya นะครับ ซึ่งหลุดมาใน rank นะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะว่าอันนี้คือคลิปโซโล่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะมีวิธีการแก้เกมอยู่บ้างนะครับ ก็เลยเอามาแชร์แล้วบอกต่อเพื่อนๆนิดนึงแล้วกันสำหรับตัวผมเนี่ยผมจะเล่นเป็น Nakroth ในการเอามาแก้ Aya นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Aya Aya เลนกลางหรือว่าเล่นเป็น Aya roam ก็ตามนะครับ ผมจะเอา Nakroth มาแก้นะ เพราะว่าตัว Nakroth เนี่ยมันสามารถ split lane ได้นะครับ แยกดันได้แล้วก็จี้จุดที่เป็นจุดบอดของ Aya ได้นะครับ แล้วเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของ Aya ก่อนแล้วกันนะครับ ตัว Aya เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเป็นตัวละครที่มันจะลดจำนวนคนในทีมลงหนึ่งคนนะครับ อันนี้คือข้อเสียของมันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันไปเล่นเนี่ยแผนมันชัดเจนครับ ถ้ามันไปเติมบนเนี่ยแล้วมี jungle ไปด้วยเนี่ยก็คือมันเติมบนสี่เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดแบบเติมล่างเนี่ยนะครับเรา ไปเล่นเนี่ยก็จะเป็นการแบบเล่นเหมือนโถมซะมากกว่านะครับ ทำให้ความยืดหยุ่นในการเล่นเนี่ยมันลดน้อยลง แล้วพอจำนวนคนเนี่ยมันลดลงครับ ปัญหาก็คือ map มัน มันจะมีช่องโหว่ให้เราได้ไปจี้เยอะนะครับ แล้วก็ตัว Nakroth เนี่ยมันจะทำประโยชน์ตรงนั้นได้ดีมากๆ ไม่ว่า Aya จะเล่นเป็น mage หรือว่าเล่นเป็น roam ก็ตามนะ สมมติเล่นเป็น roam แล้วขี่ jungle เนี่ย แน่นอนครับพอ jungle โผล่เนี่ยเราจะรู้แล้วว่า Aya ก็จะอยู่ตรงนั้นถูกไหม แล้วก็จะทำให้ตัว Aya เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบเออชัดเจนมากว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะไปโถมบนนะบนเนี่ยก็แค่รับเลนครับ เราก็อาจจะโถมล่างกลับเลยนะครับ เราอาจจะไป เก็บล่างกลับได้เลย เพราะว่าเราแทบจะมั่นใจแล้วว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยอ่าโผล่มาเต็มที่ก็แค่สองคนใช่ไหมเพราะว่า Aya มันจะไปคู่อยู่แล้วนะครับทำให้แบบเราสามารถจี้จุดตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ถ้าสังเกตนะว่าเขาขึ้นไปโถมบนเนี่ยเขาก็คือจะโถมบนเลยนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยก็จะมาเล่นด้านล่างนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในตอนนี้ผมได้ออก item เป็น item แก้ทางด้วยนะ ก็คือจะออกเป็นขวานนะครับ แล้วก็ออกเป็นอ่า ก็คือออกเป็นขวานฟาร์มแทนดาบฟาร์มนะครับ แล้วก็ออก Broken นะครับ ออก โอมิอาร์มแล้วก็ออกทอยนะครับ แล้วก็ออกดาบแดงเนาะ แล้วชิ้นสุดท้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นเกิดนะครับ อ่าอาจจะมีเปลี่ยนเป็นดาบเอ็นมาที่เป็นดาบอึดบ้างนะครับ แต่ก็แล้วแต่สถานการณ์แต่ว่าหลักๆผมจะออกเป็นประมาณนี้นะครับ เพื่อเพื่ออะไรครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตในตานี้นะ ฝั่งตรงข้ามเนี่ย split lane ไม่เก่งเลยครับ เป็นเพนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรามีทอย เพนกายาแล้ว Nakroth ที่มีทอยครับ เพื่อนๆลองจินตนาการภาพดูนะ ว่าฝั่งตรงข้ามจะปิด damage Nakroth ในชุดเดียวได้ยังไง แล้วถ้าปิดไม่ได้แล้วฝั่งตรงข้ามจะไล่ตาม Nakroth ได้ยังไงนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยบวกกับมี item อย่างขวานฟาร์มด้วยทำให้ตัวผมเนี่ยเรียกได้ว่าแบบเล่นได้เยอะมากในช่วงต้นเกมนะครับ อันนี้เป็นเพียง item แก้ทางเท่านั้นนะ ไม่ได้ออกทุกเกมนะครับ ไม่ใช่บางคนแบบเห็นเฮ้ย คนนี้ออกขวานฟาร์มว่ะแล้วไปออกขวานฟาร์มตามนะครับ มันไม่ได้เก่งทุกเกมนะ มันใช้งานได้แค่บางเกมเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ พูดถึงจุดอ่อนแล้วก็ อ่าจุดแข็งของมันแล้วนะครับสำหรับ Aya เนาะจุดอ่อนนี่ก็คือมันลดพื้นที่ ผู้เล่นลงนะครับทำให้เราสามารถจี้ผู้เล่นบางตำแหน่งของฝั่งตรงข้ามได้เช่นกัน ในกรณีที่เขามาจี้ทีมเราเนาะ นะครับเขาจะเล่นเป็นสไตล์โถมซะมากกว่านะครับสำหรับ Aya โถมป่วนนะครับประมาณนี้ถ้าเกิดขี่คู่ roam เนี่ยก็จะเป็นป่วนครับซึ่งพอเราออกเป็นขวานมาอะไรเงี้ยนะครับมันก็รับการป่วนได้ดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ แต่ถ้าเกิดแบบว่าไปขี่ป่านะเล่นเป็น roam นะครับพื้นที่ในการโซนหาข้อมูลให้ mage เนี่ยก็จะน้อยลงนะครับทำให้ mage เนี่ยเรียกได้ว่าแบบแทบจะบอดเลยนะครับไม่สามารถไม่กล้าเดินเกมไปไหนอ่ะเพื่อนๆลองคิดดูดิ mage ที่ไม่มี roam มาโซนให้อ่ะจะต้องเดินตรงไหนครับต้องเดินอ้อม buff ตัวเองอ่ะถูกปะมันก็ค่อนข้างไกลมากนะครับซึ่งถ้าเกิดมี roam มาโซนให้อ่ะมันก็จะสามารถเดินตัดกลางแม่น้ำได้ซึ่งมันระยะมันใกล้กว่านะครับ แล้วแบบนี้ mage เขาก็จะจนครับอันนี้ก็คือข้อเสียนะครับแล้วพอเป็นโซโล่อ่ะการสื่อสารมันน้อยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยพอเราเล่นเป็น Nakroth เนี่ย เรา split เราไปป่วนนู่นป่วนนี่นะครับดึงทรัพยากรแป๊บๆเรารวยแล้วเรารวยเราไปจี้ off lane พังเลนนึงนะครับเขาพังเลนบนเราก็จริงอ่ะสมมติเขาพยายามโถมบนเนี่ยเขาพังบนเราก็จริงนะครับเราก็ไปพังล่างเขาอ่ะ กลับกันประมาณนี้นะครับแล้วพอแบบมีการสลับไปเล่นล่างแล้วก็สลับมากดบนบ้างอะไรเงี้ยนะครับแล้วพอเราฟาร์มเรามีเงินอ่ะเรา โอ พี อ่ะนะครับเราก็เอาเงินไปตบฝั่งตรงข้ามได้เช่นกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัว Nakroth เนี่ยมันเคลื่อนที่ได้ไวนะครับไม่ว่าเขาจะเล่นอ่า jungle อ่า Aya เอาไปขี่ตัวอะไรก็ตามเนี่ยที่เป็น jungle เนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มีทางทัน Nakroth นะครับต่อให้เป็นอ้อยเป็นคีร่าก็ตามนะครับ ก็จับ Nakroth ยากอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่า Nakroth เนี่ยแก้ได้ดีมากๆอันนี้ย้ำว่าเฉพาะโซโล่นะครับถ้าไม่โซโล่เนี่ยอาจจะโดนโถมโดนนู่นโดนนี่ได้ใน jungle เนาะ แต่พอเป็นโซโล่เนี่ยเราสามารถแบบยึกยักหลบได้อะไรได้นะครับ เนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยผมจะค่อนข้างแยกมาเล่นนะครับแล้วก็ปล่อยเพื่อนรับเลนเนาะ หลักๆก็จะเล่นประมาณนี้นะครับแล้วก็มากดทางหน้าของม้านะ เนี่ยพอไปไปมาๆนะครับมาหลอดที่เริ่มมีของอ่าเราได้เอา object ให้นู่นนี่นั่นให้เนี่ยก็เริ่มเก่งขึ้นครับ พอเก่งขึ้นเนี่ยฝั่งข้ามก็เอายากขึ้นนะแล้วถามว่าเฮ้ยก็มาหลอดมันแก้ทาง Aya หรือเปล่านะครับเอาจริงๆนะ อ่าตัวเพนเนี่ยนะครับตัวเพน Aya เนี่ยมันสู้กับตาจัวสบายเลยนะครับเก็บอ่า mage เราสบายเลยแล้วตอนนี้ mage เราเล่นดีด้วยนะประเด็น คือพอไม่มีคนมายืนคุมตรงกลางนะครับเราตรงกลางเป็นซีเนียร์ damage ก็น้อยด้วยนะครับฟิซี่ก็มีโอกาสได้เดินง่ายขึ้นนะ เนี่ยผมก็มีการแยกเล่นแล้วก็หาเงินไปเรื่อยๆนะครับเล่นประมาณนี้เนาะ อ่าก็ split lane นะครับแยกหาเงิน แล้วก็ object นะ เล่นวนอยู่แบบนี้นะครับ ประมาณนี้เลย คือ คนเล่น Nakroth อะผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะว่า มันไม่ใช่ตัวละครที่ไปรวมกลุ่มอะไม่ใช่ตัวละครที่ไปทำเกมเยอะด้วยนะครับ ไม่ใช่ตัวละครที่แบบ จะเป็นประเภทแบบไปไล่ gank อะบางคนเข้าใจว่า Nakroth มันต้องรีบทำเกมอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่เหมือนกับอ้อยนะ ไม่เหมือนกับคีร่านะครับ ที่มาถึงแล้วเก่งเลยนะครับ แบบ พอเลเวลสี่ปุ๊บใส่ได้เลยอะตัว Nakroth มันไม่ใช่แบบนั้นนะ ตัว Nakroth มันค่อนข้างที่จะเป็นตัวละครที่เล่นจุกจิกครับ แบบไม่ได้เล่นเอาสุดแบบ ให้ฝั่งตรงข้ามตายอ่ะ แต่ว่าเล่นในการป่วนแล้วก็แยกดึงทรัพยากรฝั่งตรงข้ามนะครับ ประมาณนี้เนาะ พูดง่ายๆว่ามันเล่นกับ map อ่ะ มันไม่ได้เล่นกับการแบบ ทำเกมตัวตัวเองไปไล่ kill ฝั่งตรงข้ามนะครับ มันเล่นกับการกดดันฝั่งข้ามใช้ map ใช้ wave กดดันนู่นนี่นั่นนะครับ มันทำให้ตัวมันเนี่ย ไม่ค่อยเหมือน jungle ตัวอื่นเท่าไหร่นะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากได้ jungle สไตล์เนี้ยก็มีแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะครับ และตัวที่ทำได้ดีที่สุดสำหรับสไตล์เนี้ยก็คือ Nakroth นะ เพราะฉะนั้น Nakroth มันเลยได้รับความนิยมมาตลอดนะครับ เนี่ยแล้วพอเรามีการเงินที่ดีนะ อะไรมันก็ง่ายขึ้นครับ เรียบร้อยนะ ทำให้เราแบบเรียกได้ว่าพอเรามีการเงินเยอะขึ้นนะครับ เริ่มมี item ที่ฝั่งข้าม burst ไม่ลงนะครับ อย่างขวานฟาร์มชิ้นเต็มมาแล้วเนี่ย อ่าผมมั่นใจว่าเอ่อ เพเนี่ย burst ผมไม่ลงนะครับ แล้วก็ม้าเนี่ยก็ไม่สามารถทำอะไรผมได้นะครับ เรียกได้ว่าแบบถ้าเกิดจะต้อง split lane แล้วก็คุม wave เนี่ย ยังไงเราก็ได้เปรียบนะครับ ก็มาจิกจักจิกจักแล้วก็ฟาร์มแวะวนฟาร์มเรื่อยๆนะครับ หาเงินตลอดนะ ตีนู่นตีนี่ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็วิ่งกลับไป timing ฟ้าตัวเองประมาณนี้ เราก็เล่นวนไปเรื่อยๆนะครับ ปล่อยเพื่อนกรุ๊ปเล่นไปเนาะ บางคนเนี่ยพอเกมนำๆแบบนี้นะครับ สิ่งที่ทำก็คือพยายามไปไล่บวกเพื่อที่จะรีบจบเกมแล้วก็รีบชนะนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะครับ เกมมันจะมีจังหวะของมันนะ ไม่ใช่แบบว่าเราจะไปใส่มันได้ตลอดนะ เราจะต้องมีการหาเงินบ้าง ไม่ใช่แบบ เข้าใจใช่ไหมครับว่าคนไทยไฟเดียวอ่ะ ก็คือเวลาที่เราเล่นอ่ะ แล้วเราประมาทเราไล่ wave ไม่ดีเนี่ย ผมบอกเลยว่าแย่นะครับ แล้วก็ในซีซั่นนี้ wave เดินไวมากนะครับ ยังไงก็ต้อง nerf อ่ะ มันเวอร์เกินครับ มันแพ้ชนะด้วยด้วยจังหวะเดียวมากเกินไปอ่ะ เรียกได้ว่าแบบต่อให้คุณคุม wave ดีนะครับ wave กลางแม่น้ำอ่ะ เออพ้นกลางแม่น้ำไปหน่อยอ่ะ ไม่รอดนะครับ อาจจะจบบ้านได้นะ ผมบอกก่อน อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้อ่าเกมมันสวนแล้วมันจบได้ไวจนน่าเกลียดเกินไปอ่ะครับ แล้วจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่แบบ โอ้โห ผมนี่กำหมัดเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า Dark ยกในจังหวะที่แบบ โอ้โห คือตีอีกทีเดียวผม punish ได้เลยนะครับ แต่ยกในจังหวะนั้นน่ะ น่าเกลียด แต่ <laughs> ก็โอเคครับ เพื่อนเรามาเก็บ kill ไว้ได้นะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เพื่อนเราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะครับแบบว่าสามารถเดินสามกันได้แบบสบายใจเนี่ยก็ด้วยความที่เราเนี่ยทำ wave แล้วก็กดดัน wave ให้มันสูงตลอดเวลานะครับทำให้แบบเพื่อนเราไม่ต้องมาโคงกับ wave มากแค่รับ wave lane เดียวแล้วก็พยุงตัวเองไม่ให้โดนฝั่งตรงข้ามกดก็แค่นั้นเองนะครับไม่ต้องแบบว่าเดินตัดกลางแม่น้ำให้รู้สึกอันตรายหรือว่าแบบต้องแยกกันมารับ wave นู่นนี่นั่นนะครับตัวเราเนี่ยคอยจัดการเรื่องพวกนี้ให้นะครับทำให้เพื่อนเราเนี่ย โฟกัสในการ กดดันฝั่งข้ามนะครับโฟกัสในการแบบคุมเลนตรงที่ตัวเองอยู่แค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เป็นทอยขึ้นมาแล้วนะผมบอกเลยว่าหลังจากนี้คือเล่นง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวแล้วว่าเพนจะเข้าหรือว่าอะไรนะ เนี่ยแล้วผมก็ดึงเลนขึ้นตลอดนะครับ ฝั่งตรงข้ามเล่นตรงนู้นนะผมก็มาเล่นตรงนี้นะครับประมาณนี้ แล้วเพื่อนเราตุยไปนะ แล้วก็ผมเนี่ยมาได้ป้อมด้านล่างแทนนะครับ แล้วมีเอลสูนะมีเพนะผมคิดว่าน่าจะไหวนะครับด้วยการเงินด้วยอะไรหลายๆอย่างนะ โอเคแล้วก็เรียบร้อยครับ เห็นไหมต่อให้แบบ มันยังไงก็ตามอ่ะคือด้วยการที่เราแยกทำเกมแล้วก็เรา strong ในเลนอ่ะนะครับเรามีเงินเรามีแบบ item ที่แบบเกาะต่อกรกับเขาได้สู้กับเขาได้นะครับทำให้เขาแบบต่อให้มาพยายามแบบเอาเราอะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบมา สองสาม คนนะครับเมื่อกี้มาสองคนก็คือยังเอาไม่อยู่นะ ต้องแบบมาเยอะกว่านั้นแล้วอะนะครับมันก็ทำให้เราแบบสามารถ split lane ได้สบายใจขึ้นนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ต้องพะวงกับ map นะแล้วก็ถ้าเกิดพอเป็นเราดันอะ พอเป็นเราดันใกล้ป้อมอะเขาจะรู้สึกกดดันมากขึ้นนะครับทำให้เขาแบบจะต้องรีบถอยอะไรเงี้ยก็เป็นทีของเพื่อนเราแล้วนะครับที่จะฉกฉวยโอกาสตรงนั้นนะคือเกมมันเล่นห้าคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะมันมีผลต่อเพื่อนนะไม่ใช่แบบว่าเรานึกจะทำอะไรก็ทำนะครับเราต้องดูด้วยว่าทำแล้วเกิดประโยชน์หรือว่าอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่แบบว่าเราเข้าไปบวกเราได้คิวอะไรนู่นนี่นั่นแล้วเราแบบมันจะคุ้มเสมอไปนะบางทีมันก็ไม่ได้คุ้มนะครับ เนี่ยผมเก่งในเลนมากๆนะ แล้วจังหวะนี้ตีป้อมกลางแต่ว่าไม่ยอมแตกนะครับแล้วก็เอลสูเนี่ยฟิกมาเลยนะ แล้วจังหวะนี้คือแบบ ใครจะไปคิดว่าแม่น <laughs> เรียบร้อยนะ ใครจะไปคิดว่าจะโดนนะครับ ตรงนี้ตีคีตรงนั้นดีกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เรากดดันได้เยอะมากๆ ถ้าสังเกตเนี่ยสกอร์เนี่ยคือไม่ได้ห่างกันมากนะครับแปลว่าเขาเนี่ยก็มีความทรงพลังในในการเล่น group fight นะแต่ตัวเราเนี่ยก็เรียกได้ว่าแบบขึง map เขานะครับถ้าสังเกตเนี่ยก็คือขึง map ขึงยับเลยฝั่งข้ามเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ คือเออาต้องรับ wave อะเออาต้องรับ wave มันน่ารำคาญนะ โอเคเรียบร้อยครับ แล้วก็มีมาด้านล่างนะแต่ว่าผมเนี่ยยังใจเย็นอยู่นะครับ ว่าเดี๋ยวจะมี wave ตรงกลางเข้านะถ้าเราโถมปิดม้าเนี่ย อ่าตรงกลางเราอาจจะเสียป้อมได้ง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยแล้วผมแบบกล้าเข้ามาเล่นลึกๆได้เลยนะแบบไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เนี่ยจิกจักจิกจักนิดนึงนะฝั่งตรงข้ามก็กดดันแล้วครับตอนนี้ ผมนี่พยายามจะหาฝั่งตรงข้ามนะแต่ว่าไม่เจอนะครับ เหมือนเขาจะตีคีปตรงนี้นะผมก็พยายามหานะครับเนี่ยแล้วก็วาร์ปอยู่นะตีเนี่ย แต่ไม่ทันแล้วนะครับ เราเพื่อนเราเนี่ยก็พยายามที่จะจบบ้านแล้ว ผมก็เลยปล่อยคีปขึ้นด้านบนเลยครับ โจเราเนี่ยเคลื่อนที่ไวนะเดี๋ยวเราเคลื่อนที่เข้าไปเล่นด้านในเดี๋ยวกดดันเขาเลยนะครับ แล้วก็งัดไปที่เอลสูนะเรียบร้อยเก็บเอลสูมาได้ครับแล้วก็จังหวะนี้ตีป้อมไปเลย เรียบร้อยครับ เห็นไหมว่าจริงๆเนี่ย Aya มันก็มีจุดเสียเหมือนกันนะครับแต่ว่าใครจะรู้ว่า Aya ตอนนั้นเนี่ยมันมาสองมาสามหรือเปล่าครับต่อให้เรากดโซโล่ก็เถอะ <laughs> แล้วตอนนั้นเราจะได้ได้เล่น Nakroth แล้วก็รูปเกมจะออกมาเป็นแบบนี้ไหมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็คือวิธีที่ดีที่สุดที่ผมเอามารับมือกับทางด้านของ Aya นะครับแล้วก็ใช้งานได้ดีแทบทุกครั้งนะแต่ก็มีบางครั้งที่โดน snowball จนมันไม่ไหวจริงๆนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย